สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาเมถุนนะคะ การทำนายจะมีผลในเดือนมกราคมถึงมีนาคมค่ะ เป็นช่วง สาม เดือนนะคะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ Six of Pentacles นะคะ เป็นไพ่หกเหรียญ คนลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ ในช่วงระหว่างมกราคมถึงมีนาคมเนี่ยจะมีมีความเป็นอยู่นะคะที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะคะ มีการเงินที่ดีนะคะ มีของขวัญของฝากของถูกใจนะคะ หรือของมีค่าจากคนที่คุณรักหรือจากญาติพี่น้องนะคะ ได้รับโอกาสนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ หรือการทำธุรกิจมีรายได้ที่ดีเข้ามา มีการเงินที่ดีนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจนะคะ ก็จะมีรายได้เข้ามาตลอดนะคะ แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการปรับเงินเดือนนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ หรือมีเงินโบนัสก็ได้เงินตกเบิกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเราทำงานร่วมกับใครนะคะ มีการแสดงความสามารถหรือช่วยเหลือนะคะ ในทีมงาน โอกาสที่เขาเห็นความสามารถของเรานะคะ ชื่นชมเราแล้วให้การช่วยเหลือนะคะ หรือมีบางท่านมีปัญหาด้านการงานก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้านายผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะความรักถ้าคุณโสดโอกาสพบรักมีนะคะ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือมีสามีหรือภรรยาก็มีโอกาสนะคะ ที่มีความเข้าใจกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ใบที่สองคุณได้ King of Wands ค่ะ เป็นไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องการงานนะคะ เด่นชัดมากนะคะ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการทำธุรกิจ มีโอกาสได้รับนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามา มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรือทำงานในองค์กร โอกาสที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมี มีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้น แต่มันเป็นแต่มันเป็นความสุขใจของคนลัคนาเมถุนนะคะ เนื่องจากคนลัคนาเมถุนเป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะ เป็นคนที่มีหลายบุคลิกนะคะ พูดจาไพเราะนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์หรือว่ามีคนช่วยเหลืออย่างลับๆนะคะ มีเรื่องลับๆเยอะนะคะ มีเพื่อน มากมาย เนื่องจากเป็นคนที่มีอารมณ์ขันช่างพูดนะคะ สร้างความสุขให้กับคนอื่นนะคะ มีเป็นคนที่มีการวางแผนเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ บางครั้งนะคะมีคนเข้ามาล้ำเส้นมากไปก็ไม่อยากจะยุ่งนะคะ ล้มเลิกความตั้งใจบางสิ่งบางอย่าง แต่จะมีพลังเมื่อโดนดูถูกนะคะ หรือสบประมาทนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารหรือคำพูดนะคะ คำพูดของเราอาจจะทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะความมีเสน่ห์ของเราก็อาจนำพาปัญหามาให้นะคะ ใน ในช่วงนี้นะคะ คนลัคนาเมถุนจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะมีความสุขกับการทำงานกับการทำธุรกิจนะคะ ทำให้ดูมีเสน่ห์นะคะ มีคนชื่นชมนะคะ ชื่นชมในความสามารถของเราก็อาจจะมีคนเข้ามา ในกรณีที่คุณโสดก็จะไม่พบเจอปัญหา แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วหรือมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะเกิดปัญหารักซ้อนนะคะ ไพ่ใบที่สามค่ะ คุณได้นายซับคับเป็นไพ่เก้าถ้วย ในช่วงหนึ่งนะคะ เวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือรายได้หรือธุรกิจนะคะ ในเรื่องอารมณ์ของเราหรือครอบครัวนะคะ ความรู้สึกนะคะ หรือเรื่องส่วนตัวบางครั้งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ มันทำให้เรามีความสบายใจ คนเราเวลาที่มีความสุขในเรื่องการงานการเงินนะคะ ในเรื่องส่วนตัวหรือครอบครัวก็จะมีความสุขใจไปด้วย มันเหมือนว่าอยู่ในภาวะที่เราสบายใจนะคะ ไม่พบเจอปัญหา มีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตได้เดินทางท่องเที่ยว ได้กลับไปหาครอบครัว ได้พูดพูดคุยกับเพื่อนนะคะ หรือได้กลับไปหาสังคมเก่าๆนะคะ มีความสุขนะคะ สบายใจ ไม่มีความเครียด หรือไม่มีความกังวลนะคะ ไพ่ใบที่สี่ คุณได้เอสบอนเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการเริ่มต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการทำธุรกิจอย่างที่บอกคนลัคนาเมถุนนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจนะคะ หรือมีการวางแผน มีความชัดเจนเชื่อมั่นในตัวเอง บางครั้งก็อยากจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันแปลกใหม่นะคะ ก็ต้องมีการเรียนรู้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นไปได้ต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่นะคะ มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะ มีพลังนะคะ มีความกระตือรือร้นหรือมุ่งมั่นที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นการเริ่มต้นแต่มันก็มีความสำเร็จในระยะเริ่มต้น เป็นไปได้คนลัคนาเมถุนที่ทำงานในองค์กรก็อาจจะลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือคุณลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่แล้ว ก็อยากจะลงทุนเพิ่มนะคะ มีบางท่านได้รับโอกาสนะคะ ไปเริ่มงานใหม่ เริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันแปลกใหม่ ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณมีความสุขใจนะคะ บางครั้งคุณก็อาจอยากจะคิดแผนงานของคุณคนเดียว เพราะถ้าเราดูไพ่ใบที่ห้านะคะ ไพ่ The Hermit ก็จะพูดถึงการปลีกตัวออกจากสังคมก็เป็นไปได้ การที่เราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เราก็อยากจะปลีกตัวมาจากสังคม เพื่อคิดวางแผนนะคะ แผนงานของเรานะคะ ว่าเราจะมีการวางแผนอย่างไร ไม่อยากให้ใครนะคะเข้ามายุ่งนะคะหรือรับรู้นะคะอยากจะลงมือทำคนเดียวนะคะแต่มันมีความสุขใจนะคะคนลัคนาเมถุนเป็นคนที่แต่งตัวดีมีเสน่ห์อาจจะหมดเงินไปกับการแต่งตัวนะคะแต่เวลาที่เราปลีกตัวมาจากสังคมนะคะเราคิดแผนงานคนเดียวก็เป็นการหยุดการใช้เงินเหมือนว่าเรามีเงินเก็บบางครั้งก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเราเข้ามาอุปถัมภ์นะคะบางคนก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องชู้สาวอาจจะเป็นเพราะอยากจะช่วยเหลือเราก็ได้แต่ก็มีหลายๆท่านที่มีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือมีเรื่องลับๆนะคะบางครั้งก็อาจจะทำให้คนอื่นมองเราในแง่ลบนะคะก็ขอให้เป็นตัวของตัวเองนะคะเราเชื่อมั่นว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ต้องไปคิดอะไรในช่วงนี้นะคะคนลัคนาเมถุนก็อาจจะเป็นไปได้สนใจในเรื่องลี้ลับโหราศาสตร์นะคะหรือสนใจบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ อยากจะปรึกษากับคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะก็ทำให้เรามุ่งมั่นไปกับการศึกษาเพื่อนำมาต่อยอดให้กับธุรกิจของเราหรือการงานของเรานะคะเราจะเห็นได้ว่าคนลัคนาเมถุนสนใจนะคะบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เริ่มลงมือตั้งใจนะคะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะแยกตัวออกมานะคะแล้วก็ ศึกษาบางสิ่งบางอย่างนะจะใช้เวลากับตัวเองให้มากที่สุดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือชีวิตที่ผ่านมาหรือปัญหาที่ผ่านมาเราพบเจออะไรบ้างนะคะเราต้องการแก้ไขอะไรบ้างปรับปรุงอะไรบ้างมันเหมือนว่าเราใช้ชีวิตกับตัวเราเองให้มากที่สุดเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็กลับไปสู้นะคะกลับไปเริ่มต้นนะคะมุ่งมั่นกับการงานอีกครั้งเพราะถ้าเราดูไพ่บทสรุปคุณได้เดอะสตาร์ค่ะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพบเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาความกดดันต่างๆมันได้หมดไปนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะมีความมั่นคงมีความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องการงานได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือคำแนะนำนะคะเป็นไปได้ว่ามีการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วมันเห็นผลมันมีความสำเร็จเข้ามาอาจจะเป็นไปได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นแต่มีรายจ่ายที่รออยู่มันเป็นรายจ่ายเพื่อครอบครัวมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายอาจจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะหรือการลงทุนบางสิ่งบางอย่างเพื่อธุรกิจของเราแต่ในอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเหมือนว่าเราลงทุนวันนี้เพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความสำเร็จที่เกิดจากความตั้งใจของคนลัคนาเมถุนมันไม่ได้เกิดจากการทำนายนะคะเพราะถ้าเราดูนะคะปีที่ผ่านมาคนลัคนาเมถุนเป็นคนที่ตั้งใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะเป็นหญิงแกร่งเป็นความอดทนนะคะมีความอดทนมีความพยายามมีเสน่ห์มีสติปัญญานะคะคุณฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างจนมาเห็นผลนะคะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจและมุ่งมั่นนะคะทำต่อไปนะคะคุณจะพบความสำเร็จอย่างแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความอดทนมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้สมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ